ผมเลือกจางอู
จางอูฮะ เพราะว่า
어?
เพราะ
화났어요?
โกรธผมเหรอ
อ่าสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ dynamic ให้กับงานฮะ
아, 장우가 애가 공무원이고
เป็นคนที่ทำงานที่สำนักงานด้วย
ครับ
그리고 애가 생각도 되게 발라요, 애가.
เป็นคนที่แบบคิดดีทำดี เป็นคนดีอะครับ
อ่า
약간 건강 한 연애를 할 수 있을 것 같은 느낌?
ก็คือน่าจะเป็นการคบที่แบบ healthy มาก
ว้าว
끝이에요.
ๆ ประมาณนั้นครับ
ครับ
아,
มาดูสิฮะว่าแฟนๆทุกคนโหวตให้กับใคร ถ้าจะต้องเลือกตัวละครที่อยากแนะนำให้กับน้องสาว และผลก็คือ คือ คือ จางอุกฮะ แวบไปแวบมา แต่แฟนๆเลือกเขา
진짜?
จริงเหรอ
그냥 그냥 환원이 좋았던 거 아니에요, 여러분?
คือแค่ว่าทุกคนชอบเรื่อง Alchemy of Soul มากที่สุด ใช่ไหมล่ะ
아니 내 여동생한테 소개시켜 준다니까.
คือต้องจะจะเป็นคนที่จะแนะนำให้น้องสาวผมนะ
날아다니는 애를?
เขาบินไปบินมานะ
괜 찮아?
อะไรนะ
아 괜 찮다.
ทุกคนไม่เป็นไรเหรอ
อ๋อรวยรวย เขารวยฮะ
아 그래서
อ๋อเหตุผลอันนี้เอง
ชนะทุกอย่างเลยฮะ ทั้งปีอยู่วันเดียวก็ไม่ติดเลยฮะ เพราะรวย
아 돈이 많아서
อ๋อรวย
금 막 이렇게 쌓아놓고 있으니까
ทองก็เยอะ
ฮะ
괜찮네?
ก็ได้อยู่นะ
โอเคไหมฮะ โอเค เข้าใจเหตุผลแฟนๆแล้วใช่ไหมฮะ
오케이. 아.